สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องทำอะไรง่ายๆbyตะวันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะมุ้ยก็จะพาทุกคนเข้าครัวมาทำแกงคั่วพริกกระดูกหมูอ่อนค่ะรสชาติจัดจ้านหอมอร่อยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะคะยิ่งแบบฟินมากๆเลยค่ะส่วนวิธีการทำจะมีอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะวัตถุดิบวันนี้นะคะนางเอกของเราก็จะมีกระดูกหมูกะปิแล้วก็พริกแกงค่ะก่อนอื่นนะคะก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะจากนั้นก็ใส่กะปิลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะคนให้เข้ากันค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมานะคะเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปกระดูกหมูเนี่ยไม่ก็จะเอาไปล้างก่อนนะคะล้างให้สะอาดเลยนะคะแล้วเราก็จะเอามาต้มค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะแล้วเราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วมุ้ยก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะเปื่อยค่ะ เนี่ยค่ะพอหมูเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ น้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะเราต้องชิมดูก่อนนะคะว่าน้ำเขาเค็มมากไหมนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลชูรสค่ะแล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะว่าเราชอบรสแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำน้อยไปไม่ก็จะขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ พอได้ที่แล้วก็จะโรยด้วยใบมะกรูดหอมๆข้างบ้านมุ้ยเองค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงคั่วพริกกระดูกหมูอ่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทีนี้เราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกลิ่นก็จะหอมฟุ้งน่าทานมากๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะฟินมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มันเป็นเมนูที่บ้านมุ้ยนะคะทำทานกันประจำนะคะเมนูนี้นะคะจะบอกเลยว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะถ้าใครไม่เคยทำลองเอาไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมุ้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์แล้วก็มาให้กำลังใจมุ้ยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มุ้ยด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารค่ะสวัสดีค่ะ